โอ้ สวีดับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ไปร้านไทยพี่น้อง ได้บักม่วงน้อยพี่น้อง โอ้ย พริกน้ำปลาหวานพอดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ ไปพี่น้อง มา บ่หลายยายห่างดอกพี่น้อง อื้อหือ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ มะม่วงเบาบ่ หรือมะม่วงส้มเลยเขาว่า โอ้ย พี่น้อง โอ้ย แจ่ว อื้อหือ มะม่วงน้ำปลาหวานมาเจอ หอม โอ้ บ่ได้กินโดน โดนได้พี่น้อง บ่ได้กินเนี่ย แม่นดอกมันแพง <laughs> จักบาทบุญแม่ซื้อพี่น้องเด้อ บ่จักราคาพี่น้อง รอกินก่อนเมีย อื้อหือ แพ้ท้องแทนเมียบ่นี่เนาะ เอาไป อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง จวด แม่นบ่พี่น้อง เอา คำสุดท้าย จวดพี่น้องไป